สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการ ปั๊มผู้ติดตาม tiktok นะคะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google นะคะแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ KMM ค่ะ -TH นะคะแบบนี้เลยค่ะ เว็บไซต์ KMM ก็จะขึ้นอันดับแรกเลยนะคะให้เราคลิกไปตรงที่ KMM นี่นะคะตรงไลค์ปั๊มไลค์นะคะ ค่ะแล้วเราก็จะเจอกับหน้าเว็บไซต์ใช่ไหมคะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะแล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะให้มาสมัครสมาชิกที่ด้านล่างก่อนเลยค่ะ นี่เลยค่ะแล้วกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะจะมีชื่อผู้ใช้งานค่ะอีเมลนะคะรหัสผ่านค่ะยืนยันรหัสผ่านนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะแล้วกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ ของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะให้เรามาดูตรงที่หมวดหมู่นะคะหมวดหมู่ของเราจะเลือกเป็น tiktok นะคะเราก็หาข้างหน้าที่เป็นรูป tiktok นะคะแล้วจะเป็นเพิ่มผู้ติดตาม tiktok ค่ะแล้วก็มีบริการค่ะของเราจะเลือกเป็นตัวแรกเลยค่ะ ตรงนี้เป็นคำอธิบายนะคะอ่านตรงนี้ให้ละเอียดเลยนะคะต่อมาเราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า tiktok ตัวเองนะคะ แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนเลยนะคะ และนำมาวางที่ช่องลิงก์นะคะตอนนี้นะคะเรามีผู้ติดตามอยู่ที่ 1,191 คนนะคะแล้วเราก็ ปริมาณนะคะของเราจะปั๊มอยู่ที่100ผู้ติดตามนะคะราคาเพียง25 บาทนะคะนี่เลยค่ะแล้วเราก็กดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ นี่นะคะพอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะแล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะต่อมาเราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อค่ะจะมีแจ้งรหัสนะคะรหัสตัวนี้นะคะไว้ใช้เวลาที่ผู้ติดตามไม่ขึ้นนะคะหรือเกิดปัญหานะคะให้นำรหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะมีวันที่แล้วก็เวลาค่ะลิงก์ค่ะค่าบริการค่ะบริการให้เราเลือกใช้นะคะสถานะเป็นกำลังประมวลผลนะคะต่อมาเราจะพาไปดูการเติมเงินเลยค่ะ
ค่ะ ตรงนี้เป็นบริการเติมเงินนะคะ เลือกเติมเงินนะคะ ช่องทางนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ช่องทางนะคะ จะมีสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ มี True Money Wallet ค่ะ มีอังเปา Wallet นะคะ แล้วก็จะมีเป็นใช้เหรียญคริปโตค่ะ แล้วก็จะมีเป็น Perfect Money นะคะ ตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกได้เลยจำนวนเงินนะคะ เราก็ใส่จำนวนเงินไปที่เราต้องการเติมนะคะ แล้วก็กด เติมเงินได้เลยค่ะ ต่อมาจะพาไปดูบริการของเรานะคะ บริการของเรานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีแจ้งนะคะ เป็นหมวด Facebook นะคะ อย่างนี้แล้วก็มีเป็นหมวด YouTube นะคะ หมวด tiktok ค่ะ หมวด Instagram ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราสนใจอันไหนเราก็สามารถสั่งซื้อผ่าน หน้านี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็กดที่ดูรายละเอียดค่ะ แล้วก็อ่านรายละเอียดตามนี้นะคะ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อได้ผ่านหน้านี้เหมือนกันนะคะ ต่อมาเราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนค่ะ ให้เลือกแนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อนตัวนี้นะคะ เป็นช่องทางการหารายได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่แชร์เว็บไซต์นะคะ ของเราอย่างเช่น เราก็จะแชร์เว็บไซต์อันนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนอย่างนี้ค่ะ ถ้ามีการสมัครเข้ามามีการเติมเงินเข้ามานะคะ เราจะได้ อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ 5% ต่อยอดนะคะ ที่มีคนเติมเข้ามาค่ะ ต่อมาเราจะพาไปดูวิธีการติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะคะ ให้เราเลือกติดต่อฝ่ายสนับสนุนค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ จะมีช่องทางติดต่อแอดมินโดยตรงนะคะ เป็นช่องทาง LINE ค่ะ จะเป็น ID LINE นะคะ @KMM-TH ค่ะ อย่าลืมใส่แอดนำหน้านะคะ แล้วจะมีเป็นลิงก์ LINE ค่ะ ก็กดตรงนี้ได้เลย หรือจะเป็นสแกน QR code LINE นะคะ ก็สามารถสแกนได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะมีแอดมินคอยบริการอยู่ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็จะมีการสอนใช้งานเว็บไซต์ด้วยนะคะ เป็นสอนใช้งานผ่านระบบ YouTube นะคะ ชื่อช่องนะคะ KMM-TH Thailand นะคะ ต่อมาเราจะพาไปดูวิธีการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ให้เราเลือกตั๋วช่วยเหลือนะคะ อันนี้จะเป็นติดต่อแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะคะ ให้เราพิมพ์เรื่องที่เรามีปัญหาไปนะคะ แล้วก็รายละเอียดค่ะว่าเราเจอปัญหาอะไรยังไงนะคะ เราสามารถแนบรูปได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วกดส่งตั๋วค่ะ
ผู้ติดตามนะคะของเราก็ขึ้นเป็น 1,291 คนแล้วนะคะนี่เลยค่ะเป็นผู้ติดตามแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ